สวัสดีครับ วันนี้ครับก็ทำการ ใส่น้ำล่อน้ำไว้เรียบร้อยแล้วครับที่ขุดมาเมื่อวานนี้ครับเขาเรียกว่าพญานาคเลยก็ได้นะครับนี่รอยเขาตัดเขาต่อผมก็ปูนแดง ไอ้ทาไว้กันไอ้เชื้อรานิดนึง ก็คอยให้กำลังใจกันเรื่อยๆครับไหนๆวันนี้ก็ จะพาชมเนาะครับนี่ก็ลูกตาล ที่ชาวบ้านเขาทำขนมตาลนะครับนี่ ก็กองกันอยู่นี่แหละเดี๋ยวว่างก็จะใส่ขวดหน่อยาวแล้วก็มี พริกสวนอ้าวนี่ครับประมาณนี้เดี๋ยวมาดู เรื่อยๆครับคลิปนี้ก็อยู่บ้านไหนๆก็อยู่บ้านนะครับก็ ทำคุณค่าสร้างมูลค่าให้เป็นประโยชน์ นี่ครับนี่ก็ใส่มาแล้วนี่เห็นวางอยู่กลางทุ่งนาเลยอันนี้ต้นจานนานะครับผมตัดครึ่งแล้ว เหลือนิดนึงนี่อีกหน่อยเขาก็คงจะแตกสวยงามเป็นต้นจานนานะครับผมพอดีมันมีถังใหญ่อยู่นี้ ก็ดูครับดูเรื่อยๆการที่เราจะ ประสบความสำเร็จมันต้องใช้เวลาใช้ความอดทน นี่ครับมาตามมาครับ วันไหนว่างก็คือ ต้องปลูกต้นไม้ครับยกเว้นไปงานข้างนอกคืองานเวทีมวย นี่ครับเห็นไหมครับ นี่เอามาก็ แตกใบแล้วนี่คือไอ้ต้นตอของ ต้นผักต้นอะไรนะ กระสังครับกระสัง นี่ครับนี่ ยินดีด้วยเลยแตกใบใหม่แล้วครับ นี่กำลังแตกยอดใหม่ใส่กระถางไว้นี่คือต้น ไอ้เขาเรียกบ้านผมเรียกบอกเบนแต่ ภาษาภาคกลางเรียกตะขบป่าใช่ไหมครับนี่สวยงามครับนี่ออกใบใหม่ทุกอย่างเรียบร้อย ก็ชื่นชม นี่ครับ ตาลที่เอามาทำขุดมา ล่อน้ำเรียบร้อยครับนี่รอให้รากเขาเดินใหม่ ใบเขาแตกมาแล้วค่อยตกแต่ง ได้หลายต้นครับได้หลายต้นมาครับชมสวนว่างๆช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันนี่ก็ ทำใส่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับว่างเราก็จะไปขุดมาอนุรักษ์ไว้ครับถ้าไม่ขุดมานี่ โดนเผาไอ้โดน เจ้าของหยอดยาทิ้งหมดเสียดายครับนี่ ถ้าไม่ตัดนี่ขึ้นสูงแล้วครับนี่รอยตัดเห็นไหมครับรอยตัดแต่เขาก็รากเขายังอยู่ใต้ดินก็ไม่เป็นไรพอเจอน้ำฝนมาเขาก็ขึ้นมาใหม่นะครับรอยเผารอยนั่น นี่ตามครับตาม ก็ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันครับ นี่ครับนี่ก็แตกใบใหม่ นี่ครับผมเน้นไม้ในกระถางหมดเลยนะมะม่วงผมก็กำลังสวยเห็นไหมออกดอก แตกยอดกันเต็มพุทราผมก็เก็บกินได้พุทรา นี่คือนี่ต้นใหญ่ครับ ต้นตะขบป่าก็ไม่ตายแน่นอนครับ ก็แตกใบใหม่มา อยู่ประมาณนี้ครับนี่ต้นหนามเล็บแมว นี่ครับคนปลูกไว้มากๆเลยนี่คือ ว่านหางจระเข้ครับว่านหางจระเข้ ช่วยให้ทำน้ำยาเร่งรากได้เป็นอย่างดีท่านใดมีพื้นที่ก็ปลูกไว้ครับเกิดง่าย เล็บแมวครับหนามเล็บแมว ผมจะตัดนี่ครับตาลที่ผม เอาเม็ดวางฝังไว้ในกระถางเลยนี่ขึ้นมาแล้วครับประมาณ 4-5 เดือนนี่ครับ นี่คือ ต้นตาลนะครับเม็ดตาลโอ้ยเล็บแมวค่อนข้างจะหนามนั่นนี่ครับบางต้นไม่เกิดไม่เป็นไร เล็บแมวนี่มะกรูดนี่ผมเก็บตรงนี้เลยมะกรูดในเข่งหมด เน้นไม้ในเข่ง ไม้ในกระถาง ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านนิดนึง ดูหน้าบ้านนิดนึงก็ วันนี้ฝนตกออกไปไหนไม่ได้ก็ปลูกต้นไม้นี่รอบบ่ายยังมีครับรอบนี้รอบเช้า <laughs> นี่จะเที่ยงแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับประมาณนี้แหละครับที่ เข้ามาไอ้ที่ท่านผมทำทุกวัน นี่ฝั่งนี้ก็ ทำเป็น ไอ้ใส่น้ำไอ้เขาเรียกอะไรล่อรากให้เขา รากใหม่ขึ้นมาครับนี่ก็สวยครับนี่ผมว่ารอดแน่นอนมันมี 2-3 วิธีครับที่จะทำเนาะคือ แต่จะให้ดีก็คือ เอาน้ำล่อไอ้รากให้เขาขึ้นมาใหม่ นี่ครับประมาณนี้ครับนี่ก็เอาควบแน่นไว้ ให้ใบเขาเร่งขึ้นมารากเขาก็อยู่ในแช่น้ำแล้วก็เกิดโต ก็ประมาณนี้ครับผม ก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะหน้าบ้านมีแต่ต้นไม้ ก็เดี๋ยว ตอนบ่ายก็จะยีลูกตาลเนื้อตาลไว้อีกก็ขอบพระคุณครับที่ให้เป็นกำลังใจกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ